สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเต็งเลขเด็ดมาเลยกับสูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามและหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่สองค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสามคูณเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เท่ากับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สี่สิบแปดคูณสี่เท่ากับหนึ่งเก้าสองหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะหกสิบห้าคูณสามสิบแปดค่ะเท่ากับสองสี่เจ็ดศูนย์เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นสอง สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์และเจ็ดค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด และสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะแนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าสอง สองสี่เจ็ดศูนย์ แปดห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าสองเก้าแปด แปดสองเจ็ดเจ็ด และหนึ่งห้าหนึ่งสี่ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสองรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือแปดห้าเจ็ดหนึ่ง และแปดสองเจ็ดเจ็ดค่ะตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกกับเลขเด็ดมาเลยในงวดที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็นแปดสิบสองคูณเจ็ดสิบเจ็ดค่ะเท่ากับหกสามหนึ่งสี่ ยี่สิบเก้าคูณเจ็ดสิบสามค่ะเท่ากับสองหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสิบห้าคูณเจ็ดสิบเอ็ดเท่ากับหกศูนย์สามห้าค่ะเลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นเจ็ด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ห้าและสี่ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก และเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดค่ะเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็นหกสามหนึ่งสี่ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด หกศูนย์สามห้า เจ็ดหนึ่งสามหก หกศูนย์ห้าสี่ เจ็ดหกหกแปด และ แปดสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย